ข้าวเหนียวมะม่วงและขนมครกของไทยเราครับ ดังไกลระดับโลก ดันของหวานไทยให้ติดท็อป ร้อย ในลิสต์ของหวานโลกละครับ ของหวานไทยเราสร้างชื่อบนเวทีโลกอีกครั้งนะครับ เมื่อข้าวเหนียวมะม่วงและก็ขนมครก สอง เมนูขวัญใจคนไทยเนี่ยนะครับ ถูกจัดอันดับให้ติด ร้อย ของหวานที่ดีที่สุดในโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จาก Taste Atlas เว็บไซต์ด้านอาหารและก็วัฒนธรรมชื่อดังระดับนานาชาติ การจัดอันดับครั้งนี้ครับ อ้างอิงจากการโหวตกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ความคิดเห็นจากผู้คนทั่วโลก โดยขนมครกคว้าอันดับที่ ยี่สิบสี่ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงตามมาติดๆในอันดับที่ หกสิบสี่ สร้างความภาคภูมิใจให้กับอาหารไทยอย่างยิ่งเลยครับ โดย Taste Atlas อธิบายว่าขนมครกเป็นของหวานไทยขนาดพอดีคำ ทำจากแป้งข้าวเจ้าแล้วก็กะทิหยดลงในพิมพ์กลม บนกระทะเหล็กร้อนๆ มีเอกลักษณ์ตรงเนื้อขนมสองชั้น ก็คือฐานกรอบด้านล่างแล้วก็หน้ากะทินุ่มหอมด้านบนครับ มักจะเพิ่มรสชาติด้วยเครื่องอย่างต้นหอมเผือก ข้าวโพดหรือว่าฟักทอง พร้อมยกย่องว่าเป็นสตรีทฟู้ดไทยที่ผสมผสานรสหวานและรสเค็มได้อย่างลงตัว กินง่ายแต่ก็อิ่มอร่อยด้วย ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงถูกยกให้เป็นของหวานคลาสสิกที่ขาดไม่ได้ในมื้ออาหารไทย ประกอบด้วยข้าวเหนียวมูนกะทิหวานมัน เสิร์ฟคู่กับมะม่วงสุกฉ่ำๆ โดย Taste Atlas ระบุว่าเมนูนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และสามารถหากินได้แทบทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารมองว่าการที่ของหวานไทยติดอันดับโลก สะท้อนกระแสความนิยมอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเมนูที่ใช้กะทิ ผลไม้เมืองร้อน แล้วก็ข้าวเป็นวัตถุดิบหลักสำหรับคนไทยข่าวนี้ถือเป็นการยืนยันจากเวทีโลกว่า ของหวานระดับตำนานบางเมนู ไม่จำเป็นจะต้องมาจากร้านหรูๆ หรือว่าราคาแพง แต่สามารถพบได้จากแผงสตรีทฟู้ดเรียบง่าย และครัวบ้านๆที่สืบทอดรสชาติความอร่อยกันมาอย่างชั่วอายุคน